กินอาหาร ก็อาจารย์อยู่เยอะไม่นะเอาแบ่งกันกันนะ มา
อันนี้คือบุคคลที่มาซ้ำสี่รอบ ทั้งที่รู้ เออ แสดงว่าแกก็ไม่ถอดแมสไม่ถอดวิกแบบนี้นะ
ก็ดีกว่าไปซื้อกิน
หรอ
กินฟรี
แต่แกหลอกว่าแกเป็นผู้หญิงนะ แกหลอกทุกคน แต่พอไปถึงแม่งก็ไม่มีใครจับเลยอ่ะ
เกาหลีใช่ไหม
อืม
จีนเหรอ
สุดท้ายไปถึงก็ไม่มีใครจับอยู่ดีพอถึงเวลานั้น
แต่อยู่บ้านกับป๊า
เผ็ดค่ะเดี๋ยวมืออยู่เผ็ด แล้วห้องแกคือแบบนี่เป็นดู เอาแต่เขาแจ้งความแล้วเพราะว่าแกแอบถ่ายรูปคนไปขายหมดเลย
ตะเกียบ
อือฮึ
ตะเกียบเป็นสีเทา
ตาเกียบ
นั่นแหละคนที่อยู่
เป็นไม่วันนี้แต่งตัวเลย
ไปอินเดียเนี่ยต้องออกเหมือน
เออ
ต้องลองแข่งไงบอกเพื่อน
บอกว่า
วันที่จะแต่งตัวเหมือนกันมั้ง
เพลงเหรอ ไม่เคาะตะเกียบหรอกไม่เคาะตะเกียบ
เพราะว่าถ้าคนจีนมาจี้แบนไปแหลกก็ถ้าว่าอยู่ในตำราเจียว
เป็น
ถึงประเทศเนี่ย
เออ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  ไม่เอามาเคาะกันหรอก เขาบอกว่าการเคาะตะเกียบอ่ะมันจะทำให้กุ๊กกูมาหาเรา เราไม่เคาะ แต่เราถือได้แต่เราไม่เคาะ
อ๋อเพราะว่า เพราะว่าคนเนี่ยเอ็นจอย
เข้าใจไหม
แค่แต่ก็เคยอยู่กินผลไม้บอกรัด
กุ๊กกูทำหน้าไง
อืม
บอดได้ไหม
กุ๊กกูทำหน้าไง
คนเดินนะแคบ
หนูก็ตีป๊าป๊าสิ
นี่เหรอทำไม
ระวังกระทะร้อนนะครับ
นุ่น ข้าวโพด อ่าเพลงมาแล้ว
ๆแต่แกทำ signature นะแกไม่ใช่ได้รองเท้าตัวเดียวกันแกได้จุดเดียวกัน หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ดคน
แกเป็นบ่อย เริ่มลงคนที่นึกเนี่ย
ลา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  ลาลา เราจะหานะ อันนี้ที่ไฟ
แน่
เรา
อันนี้ร้อนนะ มาไหมคะ
แค่มามีเยเวอร์ แล้วก็ไหนผักอ่ะ
พูดพอๆค่ะ
ในผักดำ ผักสีดำ อ้าวอยู่อยู่ต้องไปล้างผักสีดำให้เมีย
แกให้เคสไง
เออ
แกทำเคสขายเนี่ยชอบหมดอ่ะ
มันไม่ขอขอผักหน่อย
ไม่กินเหรอคะ อันนี้ผักค่ะ
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วตอนนี้ ทีมอินเดียส่วนใหญ่
ผักอันนั้นน่ะก็ใส่ก็ก็ไปทอดค่ะ
นับเลยจิโร่
ว้า วขอใส่ลุ้งหน่อยค่ะขอกินหน่อย
ทำเป็นอาชีพเลยนะตัวเองนะ
นะสายลุงมาแล้วยำยำ
หนาอร่อย
อร่อย
ระวังนะคะทุกคน
ไว โอ้โห
มาแล้วมาแล้ว
ป๊าป๊าขา
ก็
เอาเอาวางไว้ตรงนั้นทำไมอ่ะ
จะได้เห็นไงคะ
อะไร
ให้วางตรงไหน วางตรงไหน โอเค
สาหร่าย
ไลฟ์สดกัน
ดูมีสาหร่ายด้วยที่ยูชอบเอาไหม อาชีพออกมาเองเลยไหม
หามาคลิป หาคลิปเยอะนะ คลิปนิดนึง โอเคไหม โอเคไหม
โอเคค่ะ
เอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกชิมให้ป๊าป๊าชิมด้วย
ได้ค่ะ
ป๊าป๊าให้หนูเปิดเอง
ค่ะ โอเค
ก็
ทำเองทุกขั้นตอนก็
อาหารมาแล้วค่ะทุกค
ว้า
น
อาหารมาแล้วค่ะทุกคน
ขายล่ะที่โยโย่ชอบ นี่ค่ะ
เก่งรีวิวนะ
สาหร่ายที่ชอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ป๊าป๊ากินลองกินก่อนนะคะ แต่ใช้จะเก็บป้อนป๊าป๊าค่ะ
ถึงว่าอยากกินแมงกะพรุนเพราะอยากรีวิวนี่เอง
เก่งมาก ใช่ เออหา ใครรู้จักร้านขายแมงกะพรุนหัวกระสุนในกรุงเทพบ้างครับแบบว่าวันนี้เลยตอนนี้เลย
เอา
แต่ว่าสั่งส่งแมสมาเลย ในกรุงเทพ ราคาไม่อั้น ใครรู้จักบอกหน่อยครับแมงกะพรุนหัวกระสุนลูกอยากกินมาก
กินได้เลยปะ
ใครรู้จักบ้าง
ไอ้ขวานอันนี้
ร้านไหน
แกงส้มเรามาแล้วแกงส้ม
ใครรู้จักร้านในกรุงเทพบ้างครับที่แบบว่ามีพร้อมเลยอ่ะที่แบบพร้อมส่งมาเลยอ่ะ
เนี่ยนี่คือแกงส้มเลยเราพอเราบอก
อืม
ขออนุญาตเสิร์ฟหมูยำทานรสเผ็ดนะคะแนะนำให้ทานคู่กับซอสยำทำตัวนี้นะคะ
ตัวไหนนะ
ละ
เป็นซอสยำทานตัวนี้
อืม
สามารถสั่งเพิ่มได้นะคะ
เก่งจังเลย แม่ยูใช้ตะเกียบเลยเมื่อกี้คีบเอง
แล้วเมื่อวานก็ใช้พ่อไม่อยู่
แต่ว่าสาลาย อันเล็ก เก่งมาก เก่งจังเลยสาวว่า
ถ้ากินนั้นใหญ่ไหม
ป้อนบาบาด้วย
ถ้ากินนั้นใหญ่ไหม
ใช่ค่ะ เอาอีกไหมครับ
อันนี้ย่างแล้ว ย่างแล้ว
อร่อย สาหร่ายออร์แกนิก ฉันผู้ใช้ตะเกียบไม่เป็นนี่เห็นไหม ผู้ใหญ่บางคนยังใช้ตะเกียบไม่เป็นเลยนะยูรู้ไหม ยูเก่งมากยูสามขวบเองยูใช้เป็นแล้วอ่ะ
บ้านไหนแบบไปนั่งอยู่ดู
ฮะ
ไปนั่งอยู่ดู
มันหยิบยากเนี่ยยูสอนป๊าป๊าหน่อยสิ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวให้อาจารย์ให้
เออเก่ง
ลองตักดูได้
อ่ะมันต้องตัดหรือเปล่า
น่า ที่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 ทำมาคิว
ของเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาใส่ทั้งยวง
พระอาจารย์ป๊าป๊าอยู่ไหนเนี่ย อ้าวไอเด็กเอาไปเหรอ เอากินยัง
อ้าวมันแคบ
add ไลน์หน่อยมิจฉาชีพ ขอชื่อร้านเลยเดี๋ยวผมไปสั่งเองขอชื่อร้านแมงกะพรุนหัวกระสุนเลย ราคาเท่าไหร่ก็ได้นะขอวันนี้ที่แบบสั่งส่งแม่ด่วนมาได้หิวมาก ลูกอยากกินมาก บอกทุกวัน
อันนี้มันเป็น จังเกียบ อืม
อร่อยไหมคะพี่ยูลูก ลูกค้าบอก เอฟ ซี บอกอร่อยไหมคะ
อืมค่ะ
เป็นแล้วลูกกินอะไรอ่ะ
อะไร นี่ไงข้าวโพดของยู
ไม่แบบว่าของมีประโยชน์
ข้าวโพด
ข้าวเหรอ
เอาไป
มันมีข้าวหน้าหมูอะไรอีก
มี ขอเมนูหน่อยครับ นะครับขอเมนูหน่อยครับ เมนู เมนู
ผัดปักคือของหวาน
บ้านเราสั่งข้าวมาอยู่ ซื้อจะกินหมูหรือว่าไก่คะลูก หืม หืม กินหมูหรือว่าไก่ ก้อน จะกินหมูหรือว่าไก่ จะอะไร
ไก่
ครับ เอาปลาด้วยไหมคะ
อ่ะค่ะ
หืม นี่อันนี้ยูน่าชอบนะยูผัดวุ้นเส้นเอาไหมครับลูก
เดี๋ยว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 อ่ะค่ะ
วุ้นเส้น โอเคจบ
น้องน้อยอยากน้อยอยากเอาน้ำมาก
เอาอันนี้ครับ
แต่แบ่งน้ำให้อยู่หน่อยนึงนะแบ่งให้หน่อย
แล้วก็อันนี้ครับ
ไม่ใช่มาจาก
ขอตะเกียบเพิ่มหน่อยนะครับ เจ๊ขอตะเกียบเพิ่มไหมพ่อ
น้องคะขอตะขอตะเกียบ
นะครับ เล่นน้ำเองเหรอว่าไงพี่แนนเล่นให้เหรอ
น้อยเยอะอยากไปซื้อของดีแล้ว
ป๊าป๊าเพิ่งสั่งของไปให้เอง
อืมน้องน้องน้อยอยากอยากไปซื้อของอ่ะ
อ๋อนี่ใหญ่อ่ะ
ซื้อของ ที่โมจิ น้องที่โมจิไหม
น้องชื่อโมจิไหม
มันมีนั่งที่โมจิไหม
ไม่ใช่ อาเมตั้งชื่อว่าจาย่า
รักสุดใช่จ้ะ
ทำไมตอนนั้นลูกไม่ชอบเหรอคะลูกชอบชื่ออะไรคะ
ชอบชื่อโมจิ
น่ารักเหรอคะ ดูอ้วนหน่อยนะ นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มไปหมด น่ารักจริงๆน่ารักจริงๆเลยนะรู้ไหมหืมรู้ตัวไหม หืม
ป๊าป๊าหา
จ๋า
ป๊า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 มาถึงของแม่ได้พิต้า เราเอาที่มาเอามาไป ชุ่มชื่นกันค่ะ ชุ่มชื่นได้แล้ว เดี๋ยวก็ปิดฝา มันก็จะปิดฝาก็กินแบบนี้ก็น่ากินมากเลยคุณผู้ชม
โอ้โหมีสาหร่ายด้วยเหรอ น้ำใส่สาหร่ายเหรอลูก
ป๊า ป๊าป๊าขายดิจูซื้อดูดูซื้อน้ำใสไหลมา
ใช
แต่ยูทำเองที่บ้านนะยูทำเองที่ไหลอะไรกินนะยูทำเอง
่ เก่ง
นี่ไหม
จะตกแล้วจะตกแล้ว
วันนั้นน่ะเป็นจำได้ไหมที่เราสั่งที่เขาย่างมาทีหลังอ่ะ
ลูกก็อย่าถดลงไปเลย สั่งมาแล้วกำลังย่างอยู่
แปด
นนย่างอยู่โต๊ะโน้นนน
นี่
ไม่ได้มีเด็กคนเดียวนะจ๊ะมีผู้ปกครองอยู่ด้วยมันขึ้นแจ้งเตือน ตัวเดิมมาก ไม่ชินเลย เอาเด็กอะน่ารักร้านเด็ก ใครต้องยิ้มอย่างนั้น
ฮะ กลับเป็นเพื่อนลูกเมื่อวานลูกไม่ยอมจากร้านสองว่าลูกเหนื่อยสั่งสองวัน
อร่อยนะกินนะ อืมมันกินอะไรอร่อยเลย
อันนี้มันเป็นอาราคาร์ทใช่ไหม
เพื่อน ลองกินสาหร่ายดู ลองกินมันแล้วมันรสชาติอร่อยมาก ใช่แล้ว ทำมือได้กินแล้วมันอร่อยมาก น้องคือได้กินมาก่อน
ไม่เป็นไร
อืม ว้าวมันน่ากินมากไหนลองกินให้ดู
พี่แอนตักได้เลยนะกินเยอะๆรีบกิน
ว้าวมันดัง มันได้กินมันตามมาก่อนเลย แล้วมันได้ถึงพอดีเลย ถ้าใครฟังก็อยากได้นะ คือแบบ แต่ไม่มีคนแบบนี้กันนะ
มันแจ้งเตือนแล้วว่า เด็ก ลงไลฟ์ก่อนนะครับ
มัน
ไม่ไหวกับทรงผมแล้ว
มันมันก็เป็นสายได้เลยอ่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย